สวัสดีครับ ออยลี่ครับ
สวัสดีค่ะ
Okay.
สายป่านค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากรู้
ต้องลง
อี พี ที่สอง
ตื่นเต้นไปไหนกัน
วันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วันนี้ มีขนมมาแรงเลย
ยอดฮิตยอดฮิตยอดฮิต
ยอดฮิต ตอนนี้ ใน Facebook รู้สึกว่า คนจะสั่งกันเยอะมาก ก็เราสองคนเหมือนเดิม อยากรู้
ก็ต้องลอง
Okay.
วันนี้ซื้อเขาเรียกว่าอะไร ขนมอะไร
พริกทอดแม่อิพิม
อ่า เราเคยจะเอามาขายด้วย
<laughs> แต่ว่า
แต่ว่า
ออเดอร์มันขาดตลาดเราก็เลย ล้มเลิกไม่ได้ขาย
วันนี้ให้ดู เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่า
มีสองรสมีสองรส
มันจะอร่อยไหม อันนี้เป็นรส รสต้มยำ
อันนี้รส original มีสองรสอันเดี๋ยวเรา
ไม่ได้ยินแต่ถุงซะมั้ง
รสชาติเหมือนเม็ดมะม่วงเลย
มึงกินเม็ดมะม่วงไปเดี๋ยวก็ตก อร่อยไหม รสชาติ
ลองก่อนเดี๋ยวพูดพร้อมกัน เผ็ดปะ
มัน มันจะ รสชาติจะเค็มมาก่อนแล้วก็จะเผ็ดปลาย
Okay.
ใช่
อร่อยนะ
อร่อยนะน่ากินกับข้าวปะ
แต่
พี่เป็นคนไม่กินเผ็ด
กินเผ็ดไม่ได้
อืมระวังหกระวังหก
ก็น่าจะ น่าจะ กินได้แค่นี้ อันนี้รสอะไร
original ก็แต่เยอะนะเนี่ยหนึ่งร้อยบาทถุงหนึ่ง อืม
โอ้ย ใช้ได้เลยครับ
เผ็ดเอาเรื่อง อ่ะ เผ็ดได้เลยนะ
อืม รู้แล้วว่าเขาใส่ เม็ดมะม่วงมาทำไม
ให้มันดับความเผ็ดหน่อยหนึ่ง
ใช่
Okay.
พอเรากินพริกเผ็ดไปแล้ว กินเม็ดมะม่วง
ดีเลยเหรอ
แจ๋ว
อืมแต่กลิ่นมันฉุนอยู่นะเฮ้ยแต่ถ้ากินกับข้าวก็น่าจะอร่อยอยู่นะ
เขากินกับข้าวได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เห็นเขากินกับข้าวอุ้ย
จะเป็นรส พริกพริกทอดเม็ดมะม่วงรสต้มยำ นะ
อย่าแซวผมนะ เอานะ
เออ บอกใครล่ะเขารออยู่
อ๋อ
เป็นไง
เปรี้ยว เหมือนผงมาม่า
เหมือนผงมากๆ อร่อยไหม
ไม่รู้นะแล้วแต่ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
Okay.
เดี๋ยวจะหาว่าไอ้นี่เราอีก อันนี้อร่อยเหรอ
อืม
มันผงมาม่าปะ
รสชาติต้มยำกุ้งเหมือนผงมาม่า
อืม ใช่ มันเหมือนต้มยำกุ้งเลย
อร่อยอะเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบแต่เราเราไม่ได้ติอะไรขนาดนั้นแต่คือเราชอบ
อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้ชอบอันนี้ชอบ อืมชอบอันนี้
แต่มันเหมือนผงมาม่าจริง
เดี๋ยวทน
นี่มะม่วง
อันนี้ขึ้นจมูก อันนี้แสบคอมันพริกอะ
อันนั้นมัน มันจะเผ็ดโดดอ่ะมันเค็มแล้วเผ็ดเผ็ดปลายๆแต่อันนี้แบบ
ถ้าขอร้อนเนี่ย อืม
มันกลมกล่อม
อืมอันนี้ดี
มันเปรี้ยวๆเผ็ดเผ็ด
อืมอันนี้ดีอันนี้ดี
เปรี้ยวๆเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มเลยเข้ากันนะเนี่ย
อันนี้เหมือนผงมาม่าตอนเรากินมาม่าแบบ
อันเนี้ย แล้ว
ไม่อร่อย
แล้ววันนี้ก็ถ่ายบนที่นอนเลย
<laughs> อุ้ยหก
แล้ววันนี้ก็ถ่ายบนที่นอนเลย
อุ้ยหก เก็บด้วยไม่ชอบมันไหนอ่ะโหวตโหวตโหวต อันนี้ original กับ ต้มยำ
ต้มยำพี่ชอบนี้
หนูชอบนุช
เนาะอันนี้ดี
เฮ้ยแต่นี้ก็เผ็ดปลายๆเหมือนกันนะ
แต่มันเผ็ดปลายๆแต่คืออันนี้มันมีรสชาติที่แบบ เปรี้ยวเค็มเผ็ด มันกลมกล่อม
อันนี้มันครบรสดีเนาะไหนขอดูหน่อย
แต่อันนี้มันจะ มันจะเค็มแล้วมันก็เผ็ดปลายเผ็ดเผ็ดโดดมากอันเนี้ย
แต่อันนี้ก็
ใครอยากชิมก็ลองหาซื้อตาม Facebook แล้วก็ ร้านค้าอาจจะมีเอามาลงบ้างบางบางร้านบางตลาด
นี่เราเจอที่โลตัสอยุธยา
อืม
จัดล่างจัดล่าง
ก็ดีนะ
อร่อยอร่อย
ปิดคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ได้ครับ